คนเนาะค่ะที่กำลังรอติดตามเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่เท่าไหร่ก็วันที่
สองครับ
สองเนาะ
ครับผม
ค่ะวันที่สองสิงหาเนาะค่ะเป็นเดือนสิงหากรกฎาคมแล้วก็สิงหานะคะค่ะเป็นพอดีเดือนเข้าพรรษาเนาะค่ะเข้าพรรษามื้อวานนี่เนาะค่ะไปแห่เทียนนำกันเมื่อคืนเมื่อคืนแม่ครูบ่ได้ไปจุดธูป
ครับผม
<laughs> ลืมข่าวอย่าฟ้าวจุดเพราะว่ามื้อวานก็ด่วนเนาะค่ะเพราะว่าก็พอดีไปหอปู่ตาก็ได้อันนั้นก็ผู้ลางคนก็ได้โชคอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ได้โชคนำคลังออมสินปู่
ครับ
ค่ะคลังออมสินปู่สิบเจ็ดตรงเป๊ะเลย
ครับสิบเจ็ดตรงเป๊ะครับ
เออนี่ล่ะท่านสิได้เพิ่นบ่ได้
ครับ
เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะคันอันบ่ได้เพิ่นพากันซื้อได้ดีดี
แม่นอยู่ค่ะ ว่าจั่งซี้บัด
ค่ะค่ะคืองวดว่าหั้นก็ได้แด่เนาะค่ะแม่ครูก็ได้โอ้ยได้ก็บ่สมดอกค่ะเพราะว่าสิบเอ็ดบ่มักค่ะรู้จักอยู่เพราะว่าแม่ครูก็ไปจุดธูปไปพิธีงานเพิ่นอันนี้ก็ได้นี่ล่ะค่ะเลขท้ายเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดสามอิหยังก็ว่า
สามเจ็ดแปด สามแปดเจ็ดค่ะ
สามแปดเจ็ดเนาะนี่ล่ะสามแปดเจ็ดเพิ่นสามเจ็ดแปดเนี่ยใส่ผิดใบเพิ่น
ของหนูก็มีใบหนึ่งสามเจ็ดแปด
อืม หน้าอืมเนี่ย
คุณลำไยเยี่ยมสุรารอดตายค่ะสนะอาดีใจนำครับ
เนี่ยด้านหน้า ค่ะ
ได้สองไอ้
เด้อ
อันนี้มันมันถึง
ครับ
สองหกแปดกับสาม
หน้าบ่ว่านี่
ครับ
แปด
สามเจ็ดแปดถึงสามแปดเจ็ดมันออก
สามแปดเจ็ดจ้ะ
สองหกแปดกับสามเจ็ดแปดนะครับอ่ะ
อืม
นี่นะพวก
ทั้งหนา
สามแปดเจ็ดค่ะเยี่ยม
ค่ะหน้าสามตัวหน้าแล้วก็ท้าย
ครับ ครับอ่ะสามตัวหนา
นี่สามแปด สามแปดเจ็ด
อืม
ครับ
ใช่
สามแปดเจ็ดเรื่องตกคู
สามตัวท้าย
ได้มาแล้วค่ะนี่เด้อบัดนี้ย่านแม่นอยู่ว่า <laughs> ได้มาบ่คันมาบ่ทันเลยได้แต่ท้ายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะน้ำตกปู่ตาน้ำตกปู่ตาเจ็ดแปดนะคะ
น้ำตกเจ็ดแปด
ค่ะเพิ่งได้มามื้อนี้เนาะค่ะผู้ใดอยากไปเสี่ยงก็ลองเบิ่งค่ะแม่ครูไปจุดธูปมื้อนั้นไปงานพิธีค่ะปู่ก็เลยเลือกให้นะคะเป็นเป็นให้ว่าเป็นถุงพุ่นล่ะปู่ว่าเบิ่งสิเอาให้เจ้าของบ้านว่าซั่นว่าเจ้าของบ้านเพิ่นทางขอนแก่นก็ได้
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้หลายเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เพิ่นก็หยิบจับได้ผู้ละใบสองใบค่ะหนึ่งหนึ่งว่าซั่นสองหนึ่งหนึ่งค่ะสองหนึ่งหนึ่งแต่ว่าไปถามเด็กน้อยเด็กน้อยผู้ชายดอกอายุเพิ่นสองสามปีนึงติ
ค่ะ
เห็นตัวใดอันเห็นตัวใดเห็นสองหนึ่งเจ็ดว่าซั่นหนึ่งเจ็ดเพิ่นเป็นอันนั้น
สองหนึ่งเจ็ดได้บอกว่าน
เออหมู่บ้านเขาไปคู่ออกออกมือแม่นนะคะวันที่หนึ่งหนึ่งแต่ว่าก็คือว่าแล้วเนาะค่ะปู่ก็บ่เว้าถึงแต่เพียงแต่ว่าแม่ครูมาบอกสู่
เนี่ย
เอฟ ซี ฟังนะคะว่าแม่ครูไปจุดธูปก็แล้วแต่
ค่ะ
ดวงเนาะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าดวงสิ้นก็คือกันหมดเนาะค่ะบ่ต้องย่อท้อบ่ต้องน้อยใจในหัวเฮาคือกันค่ะค่ะได้ก็บ่บ่สมเนาะค่ะได้ได้
แม่น
ครับผม
อยู่แต่ว่าบ่ได้ตัวมักมันก็เลยเป็นตัวกันนะคะมันก็เลยบ่ได้ทุนได้ฮ้อนผู้ลางคนก็ได้ทุนซื่อๆ <laughs> ค่ะก็เลยบ่มีกำไรค่ะบ่แม่นว่าได้แต่ทางหอทางอื่นบ่ได้คือบ่ได้ยินเว้าให้ฟังค่ะแม่ครูเว้าออกคลิปอยู่เพราะว่ามันบ่แม่นตัวเน้นเฮาก็บ่ได้มัก
ค่ะแม่น
แต่ว่าสำหรับเลขที่แม่ครูคำนวณก็มีสามกับแปดแม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
ค่ะมันก็เข้าสามห้าห้าสามเนาะค่ะ
ครับครับก็เข้าบนครับผม
ก็นี่ล่ะนี่ล่ะบางเทื่อบางที่มันก็ผู้ลางคนเพิ่นฟังชัดเจนห่าเที่ยเพิ่นก็ปู่ให้ทิปแม่ครูที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจังซี้
ครับร้อยสิบเจ็ด
ก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็หยิบลอตเตอรี่ให้ให้
ให้คะแนนแม่ครู
เออให้แตงโมอีกหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่
เดือนสิงหา
ค่ะ
เนี่ยผู้ลางคนเพิ่นก็เขียนไว้เขียนไว้หลายคนอยู่เนาะค่ะค่ะเดือน
เดือนสิงหา
ครับ
สิงหาเด้อยิ้มเฮ็ดก็เขียนเดือนเขียน
ยังก
ประกาศ
อีกเด้อ
รกฎาคือเก่าอยู่
ประกาศบ่ประกาศอย่างดี <laughs> ต้องประกาศสิงหาอยู่
เดี๋ยวจะกรกฎาอย่างดีเด้อประกาศสิงหาแต่ว่าลงกรกฎา
ลงหน้าลงหลังก็อยู่
เออนี่ล่ะทำงานปั๊บปั๊บเป๋อเป๋อจังซี่ล่ะทีมงานก็ได้
ไอ้เยี่ยมไอ้เยี่ยม ข่อยผิดก่อนเจ้าแล้ว
ไอ้วันก็หัวแตะขาออกเลยนี่ล่ะแต่วันที่นั่นล่ะบ่เป็นตาว่าดอกเพราะว่าแม้แต่เขียนวันที่ยังผิดเขียนเดือนยังผิดเนาะค่ะเนาะ
บักสิบเอ็ดเจ็ด
สิบเอ็ดเฮ็ดเส้นสามห้าก็เฮ็ดเส้นแม่นบ่
ครับ ครับสบายเสีย
พากันไปซื้อสามศูนย์พู้น
มื้อนั้นปู่หยิบให้ไอ้เยี่ยมปู่เหมา
เออสามศูนย์ สามศูนย์กับสิบ
จำได้บ่ค่ะปู่เหมาลอตเตอรี่ให้วัน
ค่ะ
ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์
เออไอ้วันได้
ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์จนฮอด
แล้วดึงลง
<laughs> ถึงเสยได้หกศูนย์หนึ่งแล้วก็ได้หนึ่งหนึ่งค่ะ
ไอ้วันได้แบบฟุก
ได้สี่ใบ
ค่ะ
ๆเอออีอีนั่นก็ก้อยที่ดึงลวดเลย
ดึงรวดค่ะตั้งแต่ศูนย์ศูนย์จนฮอดนี่ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันมีไผมาขายนะคะคันมีผู้มาขายก็สิได้เอิ้นเพิ่นขึ้นมาให้
ได้สี่ใบเลยค่ะปู่หยิบให้มื้อนั้น
มีแต่เอฟซีเพิ่นรอนะคะเพิ่นมาหาปู่ค่ะอาจั่งใดรอฟังเนาะค่ะฟังปู่สิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาแก้ตัวใหม่เฮ็ดใหม่เนาะค่ะบุญก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
ทำบุญเหมือนเดิมค่ะจ้ะ
ก็ดีใจครับผู้มีส่วนเมื่อวานนี้ครับอ่า
ค่ะแม่น
ครับกับออมเมื่อวานนี้
แม่นเพิ่นทักมาหลายอยู่เด้
รถแดงได้เยี่ยม
ครับอ่า
รถแดงสามตัว
โอ้ยรถแดงก็ออกก็มาคักมาแหน่ค่ะ
ครับ ครับ ว่า
มาแต่เช้าแล้วมื้อนี้
อืม
อืมมื้อนี้มาแต่เช้าแล้วมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้ก็มาแต่เช้าอีก
แต่ครูลงให้อยู่ดอก
สามตัว
สามตัว
เออก็ซุมนี้แหละบ่หนีไปไสอีหลีเลขปู่
แม่นโอ้เจ็บ
หนีไปบ่ได้
เจ๊ดายเจ๊ดายสองเจ็ดหนึ่งเมื่อวานนี้ตอนนั้น
เนาะเออออกคักนะ
ยังบอกหนึ่งเจ็ดศูนย์
ไปยิ้มขอยไปลงสิบห้าบาท
อืม
เอฟ ซี เขาก็ลงร้อยหนึ่งหอยร้อยหนึ่งกับเงินหลายอยู่เด้
จ้าปู่สาธุสาธุค่ะ
ฮัลโหลอืม
ฮัลโหลขณะนี้
อืม
มีคนบาดเจ็บด้วยอืมโทรอะไรบ่คือโทรหกหกแปดบ่
หนึ่งหกเก้าครับ
หกหกแปดบ่คือ
หกหกแปด
ฮัลโหลฮัลโหลหกหกแปดหน่วยจู่โจมพิเศษ เออหกหกแปดเอิ่ม
ครับปู
เออจู่โจมพิเศษเอิ่ม
จู่โจมพิเศษที่ปู
เออมันไม่ธรรมดาเด้อมันไม่ใครจะเงินเด้อเบิ่ง
ครับปู หกหกแปดนี่
เออ โอ้
จู่โจมพิเศษ
เออหน่วยจู่โจมพิเศษหกหกแปดมาด่วนหกหกแปดมาด่วนอืมจัดเร็วๆยืมเร็วๆมันคือขึ้นรถมาทันยืมเร็วๆหกหกแปดเร็วๆยืม
ครับปู
เออคิวแรกแล้วยืมคิวแรกแล้วยืม ว่าจ่ายว่าจือเนาะ จ่ายมันบ่คือแบบนี้บ่เคยเอออืม
ครับปู่
บ่เคยเออก็คือคือความมั่ว บ่คงรู้ไง
ขึ้นแล้วปู่ขึ้นแล้ว
นำแล้วปู
เออหนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกแปด
หนึ่งหกโอ้ปู
โอ้ เขาเขียนหนึ่งก็
อืม
บ่เขียนหนึ่งจะกดดิปู
เออหนึ่งหกหกแปดไม่ใช่หนึ่งหกหกเก้านะ
แปด
ครับ
นี่เด้
เออหน่วยกูโกพิเศษ
หนึ่งหกหกแปดค่ะ
ขึ้น
หน่วยจู่โจม
เออ หนึ่งหกหกแปดเริ่ม
ครับปู
ค่ะปู่
จัดเร็วจัดด่วนจัดเต็มเร็วๆผู้ใดนั่นผู้ใดนั่นขึ้นรถน่ะเสียใจตกรถแน่
ครับ
เอกนั่งก็มอละปู่
เพราะว่าบาดเจ็บนานแล้ว
เอกนั่งแล้ว
ถือผ้าขึ้นรถมาคือค่อยหายใจได้ท่านชื่อว่ากันว่า ตายกูเห็นไงเนาะเงินในบัญชีกูให้กูมึงตายก่อนตายตายเออตายเออตายเออโอ้ยโอ้ย โอ้มาพบมาเกินเนาะว่าไอ้ยังกระดาษ เว้าเล่นกับพ่อได้ที่คุณมือคู่เว้นเยี่ยม
เออลิงไว้
เว้าอีหยังเป็นเงินเป็นทองหมดเรื่องเลย
ว่าจากปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
ถ้าเป็นหายเป็นหึ่ง เอออีพ่อกับว่าจากถ้าคือแล้วผู้ร้องนี่ก็มันเก็บหายพอว่าค่ะ คือพวกคือเกินเว้ยว่าค่ะ แต่ว่าอย่างนี้อีพ่อบอกกับโอ๊ตพ่อได้คือเก่าว่าท่านเรื่อง
ครับปู
เออเมื่อก็ตามหัวมันเขาเรากูก็อึดดอกว่าค่ะมุ่งพ่อกูกับมือว่าค่ะ ว่าทำหมดแค่นี้กูไป คุ้มอีแม่กูไปขายคือก็ได้กูว่าค่ะ กูไม่ขึ้นยากป่านนี้เรื่องเออกูเมื่อจากก่อท่อหม้อกูมาอยู่บ้าน
ไก่ทีมาแดงเลย
บ้านนอกคอกหน้ากูก็แบบเรียกงัวเรียกควายก็ได้เรื่องแหละว่าค่ะ กูก็ทำความดีอีแม่กูก็ถึงอีแม่กูก็แบ่งขายงูให้ เออกูก็ได้แค่หนูเรื่องผัดว่าเรื่องเรื่อง
ครับปู
เออจัดไปแล้วจัดเต็มแล้วก็จัดด่วนเนาะเออใครบาดเจ็บหนักนะลูกนะจำไว้รีบขึ้นรถหนึ่งหกหกแปดด่วนขณะนี้เขาจอดรถรอแล้ว <laughs> มือจักขั้นนะเรื่อง มือสองขั้น
ได้ สองขั้นติปู
มือสองขั้นด่วนๆก็เนี่ยมือสองขั้น เออนั่นนะผู้ใดห้อมตายกับเฝ้าคืนไป แต่ว่าชุ่มไรก็หายใจ
มีแค่นี้แค่นี้
เงาได้ก็จะเฝ้าคืนจะไปแง่เขา
ไปเยี่ยม มีแค่นี้แค่นี้
จะไปแง่เขา สองขั้นเท่านั้นนะ สงสัยบอกเสียอื่นนะนะผู้บาดเจ็บหนัก เขามันขึ้นก้อนมูด้วย
ถึงกันหมดแล้ว
กูพ่อว่าก็มึงกูจ้องยักเดียว กูเตรียมตัวเสมอว่าแค่บอกเด้อ กูบ่ให้ผิดพลาดว่าแค่ ว่าจะได้กระจับกูก้าวคือความมู แล้วเรื่องเนาะ
ครับปู่
ไปก่อนหมดเลย
เอาเรื่องมันดงดกดงดออยู่เด้อ
อยู่เลยกัน
แล้วคือคืนว่าคืนก็
อ้ายไป
ที่ขึ้นเนี่ยมาขึ้นเนี่ย
กูก็ไปได้เรื่อง
อ้ายไปนำแน่ว่าซั่น
เออกูก็ไปได้เด้อเออกูก็เป็นบางครั้งบางคราวเด้อขนาดนั้นคือ เอองั้นมันกูกับหัวชักชวนงั้นแบบ ก็บ่ไหวเด้อบอกเด้อว่าแค่ คือฮักกูขึ้นผาดแค่ไอ้หัวกูก็ชัก ไปบ้าอยู่อย่างนี้ไปอย่างมาเออเนาะ
ครับปู่
เออเอาอีกแล้วหนึ่งหกหกแปดกูไปนี่หัวขาอีกแล้วหัวขา
แม่น
เร็ว
แม่น
ยืมกันหัวขาไปยืม
ครับ ยันหัวสัก
นี่แหละยืมมันเปิดก็คืออะไรยืม
ครับ
อืมมันมีความเสี่ยงไปยืม
ครับปู่
เมื่อจะขึ้นรถโรงพยาบาลคือกัน ก้าวผ่านก้าวเหยียบหัวชักชวนได้ยืม
ครับปู่
อืมทุกทุกทุกอย่างมันบ่จีรังได้ยังยืนหรอกได้ยืมเลย
ครับ
เออความแน่นอนก็คือความบ่แน่นอนนั่นแหละ แต่จังไทยคนเขาบ่ตายหรอกเกิดได้ว่าถือว่าตายก็ยังตายยืม
ครับปู่
รักษากินยาจังได้ก็บ่เข้าได้ยืมหันมันห้องสิตายนั่นน่ะ
ครับ
เออว่าเธออยากก็เป็นคนดีๆก็นั่นแหละขันปวดหัวเข่าก็ยังจะฮอกตายเลย ไปหาหวานหายามากินคุณได้ยืม
ครับปู่
เคยกินว่าเข้าไปหาหมอเป่าคนน่ะยืม
ครับ
มาหาพ่อคนน่ะอืมพ่อเป่าให้ได้ให้เข้าปวดหัวว่าค่ะ เออพ่อก็เรียกว่าชิบเกิดนั่นแหล้วว่าถ้าเข้าปวดให้ชื่อมาเรื่องว่า
สิบเจ็ด
ก็ปวดหัวจะมาก่อนอย่างมาเรื่อง
ครับปู่
ไข้แน่ขึ้นแล้วปู่
พ่อกระเป๋าเพียงชิบเกิดมาจังคือแล้วเจ้าเขาหมองมาเรื่อง
ครับ
ปวดหัวกูนั่น โอ้ยาเพิ่งถือเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
โอ้วันนี้เขาปวดหลายเรื่อง
หลายแล้วครับ
พวกท่านจะมาให้พอเป่าอีกเรื่อง
เป่าให้อีกแล้วนะ
ครับ
เป่าแค่วันที่สิบหกมาเรื่อง
ปู่
ครับปู่
เครื่องหมักคือจะเป่าออกทุ่งไก่ไก่ ทุ่งไก่เขาว่ามือหักคารมมากเรื่อง
ครับ
แกได้เป่าไปตามสายลมเนาะ
ครับปู่
แต่สำหรับผู้ไกลๆที่น่าจะมั่วผู้ขาดเนี่ยเป่าก็มือ ไม่เป็นไรอีนางแตงโมเยอะใจเย็นเยอะจัดให้เอารับขันก่อนนะลูกนะเออ มันคือได้เพราะเสียกระตามฉัน คือความคือเคยว่าไว้ก็คือพอฉันได้ใจว่าว่าใจฉันได้ใจว่าเห็นว่าเรื่องเห็นว่าเรื่อง
ครับ
เออไม่จะถูกหรือไม่ถูกก็ช่างร่วมบุญมาเหมือนเดิมเนาะเรื่องเนาะ
คือเก่าเหรอครับปู่
เออนี่แหละคนใจบุญคุ้มค่าจึงว่าเอออืมมันบ่เกี่ยวกันหรอกอืมคนจะทำบุญนะ เออกูก็เอากับเงินการพนันว่าช่างว่านะ เออ เฮ็ดบุญกูว่าเอาเงินการพนันคือพ่อบ่ได้คนเล่นการพนันพ่อให้คนเล่นเรื่อยคือคือเรื่อย
ครับปู่
เออเล่นเรื่อยเล่นเล่นเขาเออว่าหวยรัฐบาลไทยไหมเรื่อง
ครับ
ใครมาผิดกฎหมายเขาถึงมาว่างแบกขายคือไง
ครับปู่
มันมันมาการพนันหรือไปถามใครไปถามหมดเด้อ
ครับ
เขาเขียนว่าหวยรัฐบาลไทยหรือ
ครับปู่
ใครมาผิดกฎหมายพ่อถือว่าขึ้นไง แม่มาเรื่อง
ครับปู่
ก็ถ้ากับจับรัฐบาลผมกลัว มาจับพ่อได้เกินไร พ่อเป็นคนพูดเฉยๆมันมีหลักฐานมันเนาะอืมเนาะอืมแล้วก็คือก็คือ
ครับปู่
เงินอยู่ตั้งแต่ของ มันยากมันค่าก็คือคือกระจม ว่าเรื่อง
ครับ
นางรำไพนางสุมาลีนางจินดาโพนางชวิวันนางฉลองบกน้อยนายลือพงษ์ นางสุธามาศนางมุมนางจิตนางอรอนุรักษ์อนุรักษ์นางพรประเสริฐนางสำราญนางพึกขมัยนางดารานางสุภรักษ์เดี๋ยวเรื่องไปคือบัตร นางมนัสนางถูกนั่งนางเพ็ญประภาเออพออารมณ์หรืออ่านคือหายเนาะวันนี้เราบอกคือเรื่อง นางพัชรวดีนางอย่างน้อนางทำงานนางรัตนพรนางอรไทยนางสุขใจนางสุภานิกานางนายนานางปันนภัสอืม แล้วมันเขียนหยังมุกเอิ่มแล้วก็คืออ่านออกว่าท่านดูเอาพ่อว่าท่าน นางดวงทิพย์นางสุรดีนางวราพรนางกันตะพรอืมก็คือว่าถือก็แล้วแต่ลืมเขียนนายขายันนางมะลิมะลิกับว่าใช่ขระอ่านว่าม่อลิอืม
เพิ่นพาเขียนแต่เพิ่นพาเขียนแต่แม่ปู่
นายสุนัน
หัวลิ เออ
นางบังโอนถูกเองอืม เออร้ายปูร้ายก็ร้ายคือเสียงเรื่องน้ำรูปบาทเดียวเรื่อง
ครับปู่
เออให้ลูกร้านชื่อมือรายชื่อรายเสียงอยู่ขณะนี้ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะถูกขับพระแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุครับ
น่าเป้าให้จะเริ่ม
ครับปู่
คือคือแค่แน่นอนเริ่ม
ถือแท้แน่นอนบ่ปู่
ถูกแค่แน่นอนว่ามันธรรมดาแล้วก็ว่ามันธรรมดาความเริ่ม อันนี้ผ่านมาทางเข้าอยู่หนังแตงโมพารวยเนาะ เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนายกิติพัฒน์นายสมพรอาจกล้านางปียนุชปักกชานัง นางจันจิรานางอัมพรเนาะพบกับนางชาลิชานางวาสนานางชิติกานางทั้งเวียง นอทสุพรรณนางอุดม นางตุ๊ตู่ นายกิติพัฒน์นางปราณี อ้าวอ่านให้เรียบร้อยแล้วนะลูกนะที่ว่าไม่ได้ยินชื่อพ่อก็ได้ยินอยู่วันนี้พ่ออารมณ์ดีเป็นพิเศษพ่อก็เลยอ่านให้แล้วเนาะอ้าวขอให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมาหายมือโขกมือราบมือโขกมือมาอายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเป๊ะเป๊ะมาเห็นบ่เห็นบ่บัตร อันนี้นางกัญญาณัท แคปเปอร์ ขอร่วมบุญกับองค์ปู่คือพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ตาเนาะลูกเนาะอ้าวขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะถึงถึงแล้วก็รวย มือคือเก่ามือคือเก่า
ครับ
คนรอนะลูกเนาะ
ครับปู่